บนถ้ำบนผาบน เขาโน่นนะ เนี่ยก็ยังมีคนต้องไปขับไล่งั้นนะจนกระทั่งว่า คือคนเราทุกวันนี้บางทีเนี่ยจิตใจของเราถ้าไม่มีศาสนาเป็นที่พึ่งแล้วเนี่ย มันสามารถทำอะไรได้ทั้งนั้น นะแต่ถ้าเมื่อใดถ้ามีศาสนาเป็นที่พึ่งมีคุณธรรมของเทวดาเรียกว่าหิริโอตตัปปะสัมปันนะ ก็คือละอายชั่วกลัวบาปมันก็ยังไม่กล้าในทำในสิ่งที่มันเป็นบาปอกุศล แต่ถ้าเมื่อใดคนเราถ้าจิตใจเนี่ยมันครอบงำด้วยอกุศลจิต เนี่ยก็คือจิตใจที่ไม่เป็นกุศลแล้วเนี่ย สามารถทำอะไรได้ทุกอย่าง เราจะเห็นว่าในบ้านเมืองของเราเกิดความสับสนวุ่นวายกันทุกวันนี้ก็เพราะอะไร นั่นก็เพราะว่าอกุศลจิตมันเข้าครอบงำจิตใจ ดังนั้นเราจะมีโอกาสที่ได้มาสนับสนุนงานของพระศาสนาถึงว่าญาติโยมเนี่ย ไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติอยู่กับดินกินกับทรายอยู่ป่า เอาสายป่าเป็นวัดบำเพ็ญเพียรขัดเกลาตนเอง ยังไม่ได้ส่งเสริมพระศาสนาในเรื่องของการปฏิบัติธรรมแต่ว่าบางคนก็ทำมาบ้างแล้ว ที่เราได้ทำเสียสละจตุปัจจัยเงินทอง มาในสำนัก ที่เป็น สถานที่ปฏิบัติอย่างนี้เราก็ถือว่าในการเป็นการสนับสนุนพระศาสนา เป็นการสนับสนุนพระสงฆ์องค์เจ้าที่ได้มาบำเพ็ญเพียรและก็ญาติโยมผู้ที่ใฝ่ธรรมทั้งหลาย ดังนั้นเงินทองของญาติโยมทุกบาททุกสลึง นั้นเนี่ยจะไม่ได้ไปเข้าพกเข้าห่อบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เราก็จะเอามาสร้างมาพัฒนาเป็นที่อยู่ของพระสงฆ์เป็นที่บำเพ็ญเพียรเนี่ยให้มันเกิดความลำบากจนเกินไปแต่บางครั้งเนี่ยความสะดวกจนเกินไปก็เกิดความวุ่นวายเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามันไม่สะดวก มันทรมานจนเกินไปทุกข์จนเกินไป ก็ปฏิบัติธรรมก็จิตก็ฟุ้งซ่านเหมือนกันแต่ดังนั้นจึงต้องปรับทั้งสองส่วนให้มันพอดี เมื่อทั้งสองส่วนมันพอดีแล้วเนี่ย การทำอะไรก็สู้ความพอดีไม่ได้ถ้ามันเกินไปแล้วเนี่ยมันไม่พอดี ถ้ามันขาดมันก็ไม่พอดีถ้ามันเกินก็ไม่พอดีสิ่งที่มันพอดีก็คือมัชฌิมานั่นเอง ในหลักของความเป็นกลางๆสามารถปฏิบัติได้ ดังนั้นจึงว่าญาติโยมถ้าคนใดที่มีโอกาสที่จะเข้ามาฝึกฝนปฏิบัติธรรมก็เข้ามาได้ เดี๋ยวนี้ทางบ้านเมือง เราเห็นว่าเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมมันวุ่นวายเหลือเกิน คนบางคนก็ แม้กระทั่งว่าเอาชีวิตตนเองเนี่ยแทบไม่รอดก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ของอะไรก็แพงขึ้น เมื่อสมัยก่อนนั่นนะเราก็พออยู่ได้นะถ้าเราใช้หลักของในหลวงที่ท่านในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงท่าน ใช้ว่า economy นะเศรษฐกิจพอเพียงของท่านเนี่ยมันก็พอเพียงอยู่แล้วถ้าใช้ตามหลักทฤษฎีของในหลวงแต่ว่าตอนนี้ ทุกหัวระแหงทุกหมู่บ้านจะต้องเป็นหนี้ เป็นหนี้ครัวเรือน ทุกคนต้องเป็นหนี้เด็กเกิดมาก็ต้องเป็นหนี้ เห็นไหมเมื่อเกิดความเป็นหนี้ขึ้นมาแล้วก็ต้องขวนขวายดิ้นรนแล้วไม่มีโอกาสที่จะ ได้เข้าวัดฟังธรรมปฏิบัติธรรมทำกรรมฐาน ในนี้ชีวิตของเรากว่าที่เราจะมีโอกาสได้เข้ามา อย่างนั้นเนี่ยบางทีก็ชีวิตก็ย่างเข้าไปมากแล้ว บางทีก็ไม่มีโอกาสเลยนะดังนั้นเราจะเชื่อได้อย่างไรว่าชีวิตของเราจะยืนยาวไปถึง100 ปี ถ้าเรานับจากนี้ตั้งแต่ณวันนี้ นับจากวันนี้ไปข้างหน้า100 ปีจะไม่มีคน ใดมานั่งอยู่ตรงนี้เลย แล้วยิ่งนับจากนี้ย้อนไป100 ปีก็ไม่มีใครมานั่งอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันเป็นศูนย์อากาศเป็นความว่างทั้งหมด ดังนั้นว่าต่อไปเนี่ยคนที่เป็นมีความรู้มีความสามารถเขาเห็นความวุ่นวายในทางโลกมันมากขึ้นก็จะออกจากป่าประพฤติวัดปฏิบัติธรรมแต่นี้คนที่มีการศึกษาเนี่ยออกป่ากันมากแล้วเพราะอะไรเพราะเห็นความวุ่นวายทางโลกมันมากเหลือเกิน แล้วก็มาหาความสงบหาเป็นที่พึ่งกัน นี่ก็คือที่พึ่งสุดท้ายก็คือทางพระศาสนานี้เองที่เป็นที่พึ่งสุดท้าย อันนั้นท่านจึงกล่าวเอาไว้ว่าเมื่อใดเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อม มันไม่เอื้อประโยชน์ต่อการประพฤติปฏิบัติธรรมหลวงพุทธเจ้าท่านบอกว่าเกิดศึกสงครามเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่มีโอกาสที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมละ เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเมื่อใดบ้านเมืองเราถือว่าสงบมากเป็นเมืองพุทธที่มีความสงบถึงว่าทางภาคใต้มันจะวุ่นวายบ้างก็ ในส่วนรวมแล้วก็มีความสงบแล้วก็มีวัฒนธรรมที่ดีงามแล้วก็มีวัฒนธรรมในระหว่างวัดกับบ้านเนี่ยมันกลมกลืนกันอยู่ด้วยกันได้ อย่างนี้มันเป็นคุณค่าที่เราจะต้องส่งเสริมนะในด้านของ บุญกุศลที่เราได้ทำได้สะสมกันเอาไว้ดังนั้นถ้าเราไม่มีโอกาสที่จะได้มาปฏิบัติธรรมเราก็สะสมบุญเอาไว้ นะสิ่งที่เราทำไปสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเราต้องการอยากจะพัฒนาไปกว่านั้นอีกก็คือการหลักของการภาวนา และหลักของการปฏิบัติธรรม นั่นก็คือสุดยอดของกุศลพระพุทธเจ้าท่านสอนในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเป็นหัวใจ แต่ว่าในเรื่องของการให้ทานในเรื่องของการรักษาศีลนั้นก็จะขาดไม่ได้ทีเดียวเพราะว่ามันเป็นเรื่องประกอบกัน แต่ว่าบุคคลใดที่อยากต้องการอยากจะให้มีที่พึ่งอย่างจริงจังและถาวรในทางจิตใจก็ ในการสร้างกุศลก็เกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเราไม่ได้สร้างกุศลเอาไว้ในใจของเราเราจะไม่มีที่พึ่งเลยเพราะว่ากุศลนี่เป็นที่พึ่งอย่างแท้จริง ถ้าเราไม่มีกุศลในจิตของเราเนี่ยจะไม่มีที่เกาะจะไม่มีที่พึ่งเราจะเห็นว่าชาวพุทธเนี่ย บางทีเนี่ยนะจะหย่อนยานกว่ามุสลิมด้วยซ้ำไป เพราะว่าทางมุสลิมเนี่ยเขาจะไม่มีการดื่มเหล้าไม่มีการเล่นการพนัน แต่ว่าไอ้พวกที่มันนอกศาสนาพวกนั้นมันก็ทำได้ทุกอย่างไม่ว่าชาวพุทธหรือมุสลิมมันก็ฆ่ากันได้ทั้งนั้น แต่ว่าคนที่เขาเคร่งศาสนาที่เขานับถือศาสนาเนี่ยเขาก็ จะ รักษาได้ตลอดแต่ว่าอันนี้เราบางทีเนี่ยสมาทานอันนี้ช่วงเช้าช่วงเย็นก็เมาแล้ว นะอย่างนี้มันก็เลยไม่ค่อยจะมีคุณค่าไม่เห็นศาสนาที่จะมีคุณค่าเท่าที่ควรนะดังนั้นเราจึงต้องมาช่วยกันนะในการสนุบำรุงพระพุทธศาสนาช่วยกันเสริมสร้างเพราะว่าตอนนี้ คนชาวพุทธในเปอร์เซ็นต์ของการนับถือพุทธศาสนาเมื่อก่อน 95% ตอนนี้มันเหลือน้อยแล้วเพียง 75% เท่านั้นเอง นะเพราะว่าตอนนี้กำลัง คนที่เบื่อวัดหันกลับไปนับถือศาสนาอื่นมันมีเยอะ นะแล้วก็เพราะอะไรก็เพราะว่านี่แหละก็คือพุทธบริษัทนี้ไม่เข้าใจหลักธรรม ไม่เข้าใจหลักคำสอนไม่เข้าใจอุดมคติของพระศาสดาแล้วก็วัฒนธรรมของตนเองจำเป็นก็ต้องเป็นอย่างนั้น ทีนี้ไม่ว่าตั้งแต่ศาสนิกของเราที่จะต้องไปนับถือศาสนาอื่นแม้กระทั่งว่าศาสนาอื่นก็เหมือนกัน อามาไปอยู่อเมริกา11 เดือน จึงได้รู้ว่า ทางนู้นเขาก็ทิ้งวัดของเขาเหมือนกันนะเขาก็พยายามขวนขวายเขาก็มานับถือศาสนาของเราก็เยอะ เหมือนกัน นะจะเห็นได้ว่า ถ้าเมื่อใด หลักแก่นสารเนี่ยมันไม่มีในใจในจิตใจมันจะไม่มั่นคง นะเดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าทุกหย่อมย่าเนี่ย รู้สึกว่ามันจะเกิดความเดือดร้อนกันไปหมด ก็เพราะว่าในเรื่องของเศรษฐกิจนั่นเองโดยเฉพาะน้ำมันแพงด้วย ในสมัยก่อนในสมัยของเกียงศักดิ์ชมนันท์น้ำมันขึ้น18 บาทเกียงศักดิ์ชมนันท์พลเอกเกียงศักดิ์ชมนันท์ลาออกเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ไม่รู้ว่ามันขึ้นไป20 บาทหรือยัง
23 บาท
นะ23 บาทแล้วเห็นไหมก็ปล่อยให้เป็นไปตามธนาคารโลกนี่คือเรื่องของโลกมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าถ้าเราไม่มีที่พึ่งทางจิตใจแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการปฏิบัติธรรมแล้วจะลำบากต่อไปในอนาคตข้างหน้าท่านยังกล่าวไว้ว่า ต่อไปโลกจะสกปรกโสมมสังคมจะวิปริต บัณฑิตจะหนีเข้าป่าคนบ้าจะแย่งกันครองเมืองผ้าเหลืองจะวิจิตเศรษฐกิจจะเสื่อมทรุดนักบวชพุทธจะพาโยมสนุกคนจะเข้าคุกล้นตารางผีสางจะครองโรคโรคร้ายจะระบาดคนจะขาดศีลธรรม เด็กตาดำๆจะถูกข่มขืนคนจะขมขื่นทั้งแผ่นดินหนี้สินจะล้นตัว ผัวเมียจะพลัดพรากข้าวจะยากหมากจะแพงฝนจะแรงร้อนระอุโลกจะคุลุเป็นไฟ จะบรรลัยทั้งโลกาแต่วิปัสสนากรรมฐานคือทางรอดของคนยุคใหม่ ถ้าเราไม่เจริญวิปัสสนากรรมฐานแล้วเราจะรอดจากยุคปัจจุบันนี้ยาก นะเราจะต้องถูกบีบบังคับ ด้วยเศรษฐกิจที่มันเป็นไปอย่างนี้ ดังนั้นญาติโยมต้องรีบหาที่พึ่งเสียคือการทำทานรักษาศีลและก็เจริญเมตตาภาวนาให้เป็นที่พึ่งทางจิตใจให้มันได้โดยเฉพาะว่าในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นหัวใจของพระศาสนาเพราะว่าเราเป็นพุทธบริษัท พระพุทธเจ้าได้วางบริษัทเอาไว้แล้วตั้งบริษัทเอาไว้ให้เราแล้ว ตอนนี้เราจะมาบริหารบริษัทของเราให้มีผลกำไรได้อย่างไร แกต้องอาศัยบริษัทนี่แหละสี่นี่แหละสี่บริษัทเนี่ย มาบริหารบริษัทให้ได้ผลกำไรก็คือความไม่มีทุกข์ ความเป็นผู้มีศีลมีธรรมนี่ก็คือผลกำไรที่เกิดจากบริษัทที่เราบริหารด้วยดี แต่ถ้าว่าบริษัทใดที่บริหารไม่ดี ก็คือขาดทุน ดังนั้นชาวพุทธเราเนี่ยขาดทุนมามากต่อมากแล้ว ตอนนี้ ก็จะโทษเฉพาะโยมฝ่ายเดียวก็ไม่ได้บางทีพระก็มีปัญหา เมื่อพระมีปัญหาโยมก็ฝากไปพึ่งไว้กับพระ โดยเฉพาะว่าเราไม่เหมือนศาสนาอื่น เราเอาตัวบุคคลนี่เป็นที่พึ่ง ดังนั้นเราจะเห็นว่าอย่างเช่นศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลาม เห็นไหมพวกบาทหลวง พวกโต๊ะอิหมัม ทำอะไรก็ทำเรื่องชั่วๆกันบางทีก็มีทั้งนั้นแต่ว่าเขาไม่ได้เลยตำหนิ ศาสนาเลยเขาไม่ได้ตำหนิ